ข่าวดีครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าครม.เห็นชอบครับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผ่านผู้ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการก็คือการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทครับให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับกว่า สิบสี่ล้านห้าแสนคนครับโดยจะเริ่มทยอยจ่ายนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไปครับโดยกลุ่มแรกครับก็คือกลุ่มผู้ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำนวนกว่า สิบสองล้านสี่แสนคนเขาก็จะเริ่มทยอยจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนแต่กรณีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เขาก็จะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารให้นะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนพิการครับจำนวนกว่า สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับก็จะทยอยจ่ายเงินผ่านช่องทางการรับเงินเบี้ยความพิการที่ได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยาที่รับอยู่ในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นย้ำชัดๆ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไปครับกลุ่มที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มคนพิการก็เตรียมรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกันได้เลยครับ